เด็ดเลยอันนี้เนี่ย
แม่อันนี้เป็นยำอะไรนะครับ
ยำหมูกรอบ
ยำหมูกรอบ
ยำหมูกรอบ25 บาทนะครับผม
โอ้ เมนูใหม่หรือเปล่าแม่เมนูนี้มันมีนาน
นะครับ
ยำแบบนี้ น้ำตาลค่ะ
จะข้นๆหน่อย
อืม หอมมะนาวมาก
หอม
จะหอมมะนาว
อันนี้กิโลแม่เนี่ยถุงนี้
อันนี้10 โล10 โลได้อันนี้
โอ้10 โลโอ้หมูกรอบ
อันนี้แม่ทำเองไหมครับ
ทำเองจ้ะ
ทำเองโอ้ชิ้นใหญ่มาก
ขอพอ
เป็นส้มโอนะครับ
โอ้ค่ะ
ขาดไม่ได้เลยคือหอมหัวใหญ่นะครับ
เขือเทศ
แล้วก็มะเขือเทศ
ยำ
ต่อไปเป็นการคนแล้วนะครับ สีสันแซ่บมากเลยแม่ กระทะนึงนี่แม่ยำประมาณ กี่โลครับแม่
อันนี้หมูกรอบใช้หมูกรอบ10 โล10 โลได้ค่ะเนี่ย
โลนะครับ
ได้ยุบไปแล้ว
ค่ะ
ขายดีมากหมูกรอบ
ขายดีมาก
หมูกรอบไว้ถุงด้วย
หนูว่าหมู ยำหมูกรอบถุง
แม่ตักไว้ให้ต้นด้วย
ฝากไว้ด้วยไง
ตักไว้ให้ด้วย
พี่ขอน้ำเยอะๆหน่อยดิ